ช่วงนี้ตลอดทั้งอาทิตย์ว่าเราจะได้ยินเสียง ดังมาจากรถโฆษณาหาเสียง จะเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะ แล้วก็ไปตลอดอาทิตย์เลย ก็ให้ถือว่าเป็น แบบฝึกหัดนะการเจริญสติของเรา เดี๋ยวนี้ก็ การหาเสียงก็เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเพราะว่า เราอยู่ในยุคของประชาธิปไตย ต้องมีการเลือกตั้ง ทุกวันนี้ก็มี อะไรต่ออะไรมาให้เราเลือกเยอะ มีคนมาเสนอตัวเพื่อให้เราเลือก เป็นตัวแทนของเรา มีสินค้าต่างๆมา เสนอเพื่อให้เราเลือก แต่ก่อนเลือกไม่ได้ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือมันมีเจ้าเดียวเราก็เลือกไม่ได้ อันนั้นก็10 กว่าปีมาแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ มีผู้บริการหลายรายที่เราสามารถจะเลือกได้ ข้าวของต่างๆสินค้าต่างๆเราสามารถที่จะเลือกได้เยอะแยะไม่ว่าสบู่ยาสีฟัน แม้แต่รัฐธรรมนูญเราก็เลือกได้ว่าเราจะรับหรือไม่รับ อย่างที่เราไปลงประชามติกันปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้เป็นยุคของ การเสนอสนอง หรือการ มีเสรีภาพในการเลือก แล้วก็เราก็ดูจะพอใจกับการ มีเสรีภาพในการเลือกสิ่งต่างๆมากมายตั้งแต่เรื่องของ รูปธรรมไปถึงนามธรรม แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่หรือแทบจะไม่ได้นึกเลย ก็คือการเลือกที่จะไม่ทุกข์ เราเพลินกับการเลือกสิ่งต่างๆมากมายเลือกโทรศัพท์มือถือ เลือกสินค้าหรือยี่ห้อของเสื้อผ้าที่จะสวมใส่ เลือกยี่ห้อของรถที่จะขับ เลือกบริการของโรงแรม หรือยี่ห้อของซีดีที่จะใช้รวมทั้งคอมพิวเตอร์นะเราพิถีพิถันมาก โดยเฉพาะเด็กๆนี่จะเก่งมากในเรื่องของการเลือกโปรโมชั่นโทรศัพท์มือถือ เราพิถีพิถันใส่ใจกับการเลือกสิ่งเหล่านี้มาก แต่ว่ามักจะลืมไปเลยว่ามีสิ่งสำคัญกว่านั้นที่เราเลือกได้แต่เราไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่ก็คือเลือกที่จะไม่ทุกข์ แล้วก็บ่อยครั้งเราเลือกที่จะทุกข์เสียเองด้วย มันก็แปลกนะที่เราเลือก ที่จะเป็นผู้ทุกข์ทั้งที่ทางเลือกที่จะไม่ทุกข์มีอยู่แต่ว่าบางครั้งเราก็ไม่เลือก มีคนหนึ่งเป็น ผู้หญิงแก มีโรคป่วยประจำตัว ก็ไม่เชิงประจำตัวแต่เป็นมาหลายปี ใจสั่นปวดหัวปวดเกร็งหน้าท้อง แล้วก็เป็นหวัด ไปหาหมอตรวจก็ตรวจเท่าไหร่ก็ไม่พบ หมอก็ไม่เข้าใจ แต่ผู้หญิงคนนี้แกรู้ดีว่าหรือแกพอจะเดาได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร คือเมื่อ 5-6 ปีก่อนนะแกก็ ติดรถเพื่อนผู้ชายกลับบ้านแล้วก็ถูกกระทำไม่ดีไม่ร้ายโดยชายคนนั้นจนกระทั่งเสียเนื้อเสียตัว ทั้งทุกข์ทั้งโกรธมาก ผู้ชายคนนั้นก็ถูกดำเนินคดีจนติดคุกไป แต่ว่าความโกรธ ของผู้หญิงคนนั้นก็ยังมีอยู่ ก็ยังคิดหาทางแก้แค้นอยู่ตลอดเวลา ว่าเมื่อเขาออกจากคุกแล้วจะแก้แค้นเขาอย่างไร หรือจะทำให้ชีวิตของเขาต้องพินาศ อย่างไรบ้าง ทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็จะเต็มไปด้วยความโกรธ เพราะว่าถูกกระทำโดยคนที่คุ้นเคยมันก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ และความโกรธอย่างนี้แหละที่มันสะสมเรื้อรัง จนกระทั่งทำให้เขาป่วย เป็นอาการป่วยกายซึ่งไม่มีความผิดปกติทางกายที่จะตรวจพบได้เพราะมันเป็นความกลาดเกลียวหมักหมมอยู่ในใจ ผู้หญิงคนนี้เขาก็รู้นะว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยถ้าเขายังยึดยังไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางเขาก็จะทุกข์ แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยเพราะเขาอยากจะแก้แค้น และพออยากจะแก้แค้นแล้วมันก็ยิ่งฝังอดีตให้ตรึง ให้ลงลึกมากขึ้น ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์แต่ยิ่งทุกข์มันก็ยิ่งคิด พอรู้สึกว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรม5 ปีที่ติดคุกมันก็ยังน้อยเกินไป การที่ฝังใจแบบนี้แหละที่ทำให้เขาทุกข์แล้วเขาก็รู้ได้ว่าไอ้ที่จะป่วยเนี่ยเป็นเพราะ ไอ้ความฝังใจแบบนี้เขาไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง อันนี้เรียกว่าเป็นการเขาเลือกที่จะทุกข์เอง แล้วคนเราก็เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะเราทุกข์เพราะเราไปยึดกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วแต่ก็ไม่ยอมให้ผ่านไป แล้วก็ยังคิดถึงหนทางข้างหน้าที่จะแก้แค้น รอวันข้างหน้าใจก็ไปอยู่กับอนาคตเพื่อแก้แค้นแต่เมื่อยังแก้แค้นไม่ได้ก็ยิ่งทุกข์ ยิ่งเขาเห็นยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ในคุกก็ยิ้มแย้มสบายก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ เราทุกข์เพราะเรายึด และเราเลือกที่จะยึดเสียเอง เราเลือกที่จะแบกเสียเอง อย่างที่เมื่อกี้เราสวดนะขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักบุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ของหนักในที่ไม่ได้หมายถึงร่างกาย ที่มันวัดเป็นกิโลได้แต่ว่าหมายถึงให้ความรู้สึกเจ็บแค้นหรือโกรธเคืองที่เรายึดเอาไว้ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง ที่จึงไม่ได้เฉพาะยึดความโกรธความแค้นอย่างเดียวเรายึดหลายอย่าง ไอ้สิ่งที่ดีเราก็ยึดด้วยว่าเราเป็นเจ้าของว่ามันเป็นของเราเป็นของเรา สิ่งที่เรายังไม่มีแต่เราก็ยึดว่าเราอยากเป็นเจ้าของก็โหยหาอยากได้อยากมี ยึดทั้งนั้นนะ สิ่งที่สูญเสียไปก็ยึดไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางเพราะว่ามันเป็นของมีค่าเป็นของรักของหวงอันนั้นก็เรียกว่ายึดกับอดีต ฉะนั้นความทุกข์ทั้งปวงเนี่ยมันเกิดจากการยึด อย่างที่หลวงพ่อชาสุภัทโทท่านพูดว่าเนี่ย ทุกข์มีเพราะยึดทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะปล่อยทุกข์น้อย เพราะหลุดทุกข์หยุดเพราะวาง ถ้าเรายังยึดอยู่ก็ยังทุกข์ต่อไป แต่ว่าเมื่อเราเริ่มรู้จักปล่อยรู้จักวางไอ้ความทุกข์มันก็ หายไป และการปล่อยการวางนี่เป็นสิ่งที่เราทำได้เราเลือกได้ถ้าเราคิดจะเลือก ผู้หญิงคนนี้ต่อมาเขาก็รู้เลยว่าเขา ทนต่อไปไม่ได้ถ้าเขายังเก็บแค้นยังจะแก้แค้นเขาก็คงจะมีชีวิตไม่มีความสุขทั้งกายและใจสุดท้ายเขาก็ยอมให้อภัยผู้ชายคนนี้ พอยอมให้อภัยแล้วเขาก็รู้สึกแล้วว่าเขายิ้มแย้มแจ่มใสได้มากขึ้นแล้วเขาก็ไม่มีโรคมารังควานอีกเลย อันนี้เรียกว่าเลือกที่จะไม่ทุกข์โดยการเรียนรู้ที่จะปล่อยรู้จักวาง ไม่ใช่ลืมนะเรื่องนี้อาจจะลืมไม่ได้แต่ว่าเริ่มปล่อยเริ่มวางวางความคิดที่จะแก้แค้น แล้วก็รู้ได้ว่าไอ้ที่ทุกข์นี่ก็เพราะตัวเองไปยึดเอาไว้ คนเรานี่ก็แปลกนะถ้าเราแบกหินสักก้อนหนึ่งเนี่ยถ้ามันหนักเราก็อยากจะวาง แล้วก็วางก็วางไม่ยากก็ปล่อยมือมันก็ตกลงไป แต่ความหนักอกหนักใจหรือความทุกข์ใจเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เรามักจะแบกเอาไว้ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง แบกหินยังจะดีสักกว่าเพราะแบกหินมันหนักมันก็ปล่อยเอง มือมันรับไม่ไหว แต่หนักใจนี่มันแบกเอาไว้ไม่ยอมปล่อย แล้วจะปล่อยก็ปล่อยได้นะแต่พอปล่อยเสร็จนะก็ไปคว้ามาใหม่มาแบกไว้อีก อย่างเราโกรธใครสักคน เราก็จะพยายามคิดถึงคนคนนั้นอยู่ตลอดเวลา จะมีบางช่วงที่เราลืมเข้าไปแต่พอว่างเมื่อไหร่ก็ไปเก็บเอามาคิดอีก ไอ้ช่วงที่ลืมนั่นแหละคือช่วงที่เราปล่อยไปแล้วโดยไม่รู้ตัว แต่พอนึกขึ้นมาได้ก็ไปคว้ามาแบกเอาไว้ เพราะฉะนั้นแบกหินนี่ยังดีสักกว่านะเพราะเรารู้ว่าหนักแล้วเราปล่อย มันก็เหมือนกับนิ้วเราถ้าเกิดเจอของแหลมหรือเจอไฟเนี่ยเราก็จะถอนนิ้วเราออกทันทีเลย แต่เวลาใจมันเจอไฟโทสะนี่มันไม่ยอมถอยนะมันก็แช่อยู่อย่างนั้นน่ะ ให้ไฟโทสะเผาลน คือเอาแต่ครุ่นคิดอยู่กับเรื่องนั้นสิ่งนั้น ไฟราคะก็เหมือนกันก็เผาลนไม่ยอมที่จะปล่อยมันออกไปหรือไม่ยอมที่จะยกจิตออกไปจากสิ่งนั้น นั่นกายบางทีมันฉลาดกว่าใจนะกายนี่มันรู้ว่าอะไรเป็นทุกข์มันดึง มันรีบหนีออกไม่ยอมถูกของแหลมไม่ยอมถูกไฟ ใจนี่มันแถเข้าหาทนุถนอมเอาไว้ประคองเอาไว้ต้องโกรธให้ได้ ต้องแก้แค้นให้ได้ สร้างเหตุสร้างผลขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับความชอบธรรมว่าการที่เก็บกดความทุกข์ความแค้น อันนี้เป็นของที่จำเป็น มันไม่เป็นธรรมมันไม่เป็นธรรมนะมันต้องเอามันให้ต้องจัดการมันให้ได้ โดยอ้างความเป็นธรรมก็มี อันนั้นก็คือเหตุผลของกิเลสหรือความหลงที่มันทำให้เราต้องยึด แล้วพอเราโกรธแล้วเราก็ลืมตัว แล้วเมื่อเราลืมตัวเราก็ยิ่งเข้าไปเสพเข้าไปประคองความโกรธเอาไว้ มันไปด้วยกันเป็นวัฏจักร พอลืมตัวก็ยิ่งไปยึดพอยึดมันก็ยิ่งลืมตัว ลืมตัวเข้าไปในความโกรธพอเข้าไปในความโกรธมันก็เลยหลงเลย ก็หมกมุ่นอยู่ความโกรธนั้น ก็เท่ากับว่าปล่อยให้ความโกรธนี้เผาใจ เราลืมตัวเพราะอารมณ์ต่างๆโดยเพราะความโกรธนี่เยอะโดยเพราะความคิดที่จะแก้แค้นความคิดที่จะลงโทษหรือเล่นงาน มีคนหนึ่งบ้านแกอยู่ริมถนนซึ่งเป็นทางผ่านของโรงเรียนอาชีวะสองโรงเรียน สองโรงเรียนนั้นก็อย่างที่เราคงจะเดาได้คือเป็นอริต่อกัน และการแสดงความเป็นอริก็ส่วนหนึ่งก็ทำด้วยการพ่นสี บนกำแพง ก็อาศัยกำแพงบ้านนั่นแหละ ที่อยู่ริมถนนเนี่ยเป็นเวที เป็นสนามที่จะ ประกาศศักดา ข่มอีกโรงเรียนหนึ่ง โรงเรียนทั้งสองโรงเรียนก็แข่งกันพ่นสีว่ากสช.เป็นพ่ออคตพอะไรทำนองเนี่ยนะ เจ้าของบ้านนี่ก็ ต้องเดือดร้อน เพราะว่าพอสีมันพ่นมากๆเขาก็ต้องมาทาสีกลบ เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยครั้งครั้งในสุดเขาก็เขียนป้ายไว้ว่า นะขอความกรุณานะอย่าฉีดพ่นสีใส่กำแพง ก็ปรากฏว่าวันต่อมาไอ้ป้ายนั้นก็ถูกพ่นสีจนอ่านข้อความไม่รู้เรื่อง เขาก็ไม่พอใจเขาก็เอาป้ายมาปักใหม่ บอกว่าผู้ดีควรเคารพสิทธิ ของผู้อื่นคราวนี้ป้ายก็หายไปเลย พอปักอยู่หลายครั้งในสุดก็ปักป้ายว่าเนี่ยว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่พ่นสีกำแพงบ้านเขา ก็ปรากฏว่า ไม่ทันถึงชั่วโมงก็โดนพ่นด้วยข้อความที่หยาบคาย เขาโกรธมากเลยความโกรธนี่มันสะสมมาหลายวันคราวนี้โกรธมาก และวันต่อมานี่เขาก็ถึงกับหิ้วกระป๋องสีแล้วก็ แปรงคราวนี้เขาไปที่กำแพงนั่นเลย และเขียนข้อความตัวโตๆชัดๆเลยว่า ใครเขียนเป็นหมา ตกลงใครเป็นหมาก่อนเนี่ย เขาไม่รู้ตัวว่าทันทีที่เขาเขียนข้อความนั้นเนี่ยเขาก็กลายเป็นหมาคนแรกไปแล้ว นะเพราะความโกรธ มันลืมตัว ความโกรธทำให้ลืมตัว ทำไมถึงลืมตัวเพราะว่าใจนี่ไปเพ่งอยู่กับการเล่นงานคนอื่นพอไปเล่นงานคนอื่นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้ใจของตัวว่าความโกรธนี่มันสะสมมากขึ้น ยิ่งเพ่งโทษหรือว่ายิ่งคิดจะเล่นงานเขาให้ความโกรธมันก็ยิ่งพุขึ้นมาในใจมากขึ้นสะสมมากขึ้น เขาไม่รู้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเป็นทุกข์และพอเขาเพ่งมองคนอื่นมากเนี่ยมันก็เลยทำให้ ลืมดูใจของตัวเอง สุดท้ายก็ไออารมณ์ที่มันสะสมมากก็มันก็ระเบิดออกมา สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ซึ่งบางทีแย่กว่าคนที่ตัวเองกำลังไม่พอใจซิอีก มีบางคนไปโรงหนังกำลังดูหนังอยู่เพลินๆก็ปรากฏว่าผู้หญิงผู้ชายสองคนข้างหลังเนี่ยกินขนมกินข้าวโพดคั่วเนี่ยเสียงดังกรอบกับกรอบแกรบ รบกวนสมาธิคนดูข้างหน้า คนที่อยู่ข้างหน้าเขาก็เริ่มไม่พอใจ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น สักพักเดี๋ยวก็คุยกันแล้วคุยกันกระซิบกระซาบวิจารณ์หนังบ้างคุยกันเรื่องอื่นบ้าง มันรบกวนสมาธิมากเขาเลยเข้ามากเรื่อยๆที่จริงเสียงอาจจะไม่ค่อยดังมากแต่พอไปจดจ่ออยู่กับเสียงนั้นแทนที่จะไปสนใจหนังเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ไปสนใจเสียงข้างหลังเสียงมันก็ดังขึ้นดังขึ้นในความรู้สึกของตัวเอง เขาก็ไม่พอใจว่าไม่รู้จักเกรงใจบ้างนะดูหนังแล้วก็มาไม่รู้จักดูหนังมารบกวนสมาธิของคนอื่น ไอ้ความรู้สึกว่าการทำเช่นนี้เป็นสิ่งที่แย่มากไม่มีมารยาทเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เขาโกรธมากขึ้นโกรธมากขึ้น สุดท้ายก็ทนไม่ได้เขาก็ลุกขึ้นมา ชี้หน้าผู้ชายสองคนนั้น พูดเบาๆหน่อยได้ไหมไม่เกรงใจกันบ้างเลยอยู่ในโรงหนังยังพูดเสียงดังอีก เขาบอกให้สองคนนั้นพูดเบาๆ แต่ตัวเองเนี่ยพูดดังยิ่งกว่าใครในโรงซะอีก คนทั้งโรงนี่ได้ยินเสียงคนที่ลุกขึ้นมาชี้หน้าได้ยินกันทั้งโรงเลย คือไปว่าเขาว่าพูดเสียงดังแต่ตัวเองเนี่ยกลับพูดเสียงดังกว่า เวลามองใครว่าเป็นตัวปัญหาเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังก็คือว่าเราเองจะกลายเป็นตัวปัญหาเสียเอง แทบจะอัตโนมัติได้เลยนะว่าเมื่อใดก็ตามที่เรา มองเห็นใครเป็นปัญหา เราเองนั่นแหละกำลังจะกลายเป็นตัวปัญหาโดยไม่รู้ตัว เวลาเราไม่พอใจใครที่พูด ที่ชอบนินทา นะที่พูดชอบนินทาที่ช่างพูดเราเองเนี่ยก็จะเริ่มกลายเป็นปัญหาแล้วเพราะว่าเราก็จะ เอาเรื่องของคนนั้นเนี่ยไปนินทาให้คนอื่นฟังว่าไอ้หมอนี่มันชอบพูดนินทาคนโน้นคนนี้ เจอใครเราก็ไปพูดไปสาธยายความไม่ดีของคนคนนั้น เพราะเราไม่พอใจเขาว่าเขาชอบนินทา เราก็ไปพูดใครต่อใครว่าเขาเป็นคนชอบนินทา ใครมาแล้วก็พูดใครมาแล้วก็พูดกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนนินทายิ่งกว่าเขาซะอีก อันนี้เพราะว่าการลืมมองตน นะการลืมมองตนเพราะเป็นเพ่งโทษคนอื่น ในขณะที่เราว่าเขา เรากำลังประจานตัวเองโดยเราไม่รู้ตัว พอเขียนว่าใครเขียนเป็นหมาเนี่ยมันก็ประจานตัวเองแล้วว่าตัวเองนี่กำลังจะเป็นหมาไปเขาด้วย เวลาเราบอกว่าพูดเบาๆหน่อยไม่เกรงใจเขาบ้างเรากลับด่าเขาด้วยเสียงที่ดังกว่า คนในโรงหนังทั้งหมด อันนี้เพราะความไม่รู้ตัว คือเราชอบเพ่งโทษคนอื่น แล้วการเพ่งโทษคนอื่นเราก็เลยทำให้เราไปคิดว่าคนที่เราทุกข์นี่เพราะคนอื่นทั้งนั้น แต่ว่าพอเราไม่ได้ดูตัวเองเราก็เลยลืมมองว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะใจของเราต่างหากที่คอยไปยึดไปเก็บความไม่พอใจเอามาสะสมมาเผาลนจิตใจของเรา มันเป็นใจของเราต่างหากที่ไปยึดเอาไว้ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางและเมื่อไม่มีสติ ไอ้ขยะหรือว่าอกุศลธรรมนั้นมันก็ค่อยๆหมักหมมเพิ่มพูนขึ้นในใจ แล้วก็อาจจะทำให้เราทำในสิ่งที่ไม่สมควร ทำในสิ่งที่เราก็ไม่ชอบ เราไม่อยากให้เขาทำอย่างนั้นกับเราแต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำอย่างนั้นกับเขา หรือทำอย่างนั้นกับคนอื่นเพราะว่าความไม่รู้ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปเพ่งโทษใครหรือก่อนที่เราจะจ้องมองใครเนี่ยให้เราอย่าลืมที่จะกลับมาดูตัวเรา เพราะว่าถ้าเรากลับมาดูตัวเราเองแล้วเราก็จะเห็นแล้วโอ้นี่เรากำลังทำร้ายตัวเราเองเยอะ ความลืมตัวนี่แหละมันเป็นรากเหง้าของความทุกข์ ที่เราแต่ละคนกำลังประสบอยู่ มันไม่ใช่เพราะคนอื่น แต่เป็นใจเราต่างหาก งั้นถ้าเราหมั่นดูใจของเราอยู่บ่อยๆหมั่นมองตัวเองบ้างเนี่ยคือมองคนอื่นด้วยก็ดีแต่ว่าอย่าลืมมองมาที่ตัวเราด้วย ไม่ใช่มองดูหน้าตาในกระจกแต่ว่าดูความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นในใจ บางทีเราก็จะเห็นว่าเราเองก็มีส่วนเหมือนกัน ในการสร้างปัญหา เวลาเราบ่นตัดพ้อว่าเขาไม่เข้าใจเรา ทำไมเขาไม่เข้าใจเรา เราลองถามตัวเองบ้างว่าแล้วเราเข้าใจเขาบ้างหรือเปล่า เวลาเราตัดพ้อหรือบ่นว่าเขาไม่ค่อยเอื้อเฟื้อเราเลยนะไม่ค่อยใส่ใจเราเลย ให้เรามองดูตัวเองว่าเราเอื้อเฟื้อใส่ใจเขาหรือเปล่า หรือแม้แต่เวลาเราว่าเขานี่เขาชอบพูดมากหรือว่าเขามีกลิ่นตัวแรงเนี่ยบางทีเราถามตัวเองว่าเราแน่ใจหรือเปล่าว่าเราไม่ได้เป็นอย่างเขาด้วย บางทีกลิ่นตัวเราอาจจะแรงกว่าก็ได้แต่เราไม่รู้เพราะว่าเราอยู่กับมันมานาน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเพ่งโทษไปมองใครเนี่ย หรือมองและตัดสินว่าใครเป็นปัญหาเนี่ยให้เรา ลองมาดูตัวเองซะก่อนนะว่าเรานี้เป็นอย่างไร ถ้าเรารู้จักตัวเองบ่อยๆดูมองตัวเราบ่อยๆเราก็จะเห็นตัวเราเองมากขึ้นรู้จักตัวเราเองมากขึ้น และการทำเช่นนี้เนี่ย มันก็จะดีอย่างนึงก็คือทำให้เราเนี่ย เห็นคุณค่าของตัวเองด้วย คนเราเนี่ยบางทีไปเพ่งโทษคนอื่น ว่าเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า เราเองก็ ไม่พอใจตัวเราเอง เราไม่สามารถที่จะมองตัวเราเองได้ เพราะเราเห็นแต่ข้อผิดพลาดเราก็เลยไปมองคนโน้นคนนี้ คือไปเพ่งโทษคนโน้นคนนั้นแทน เพราะเราทนมองตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มหันมารู้จักตัวเองเราก็จะ อาจจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีคุณค่า ไม่ได้แย่อย่างที่เรานึก คนเราพอมีความทุกข์ภายในเนี่ยมันก็ระบายความทุกข์ใส่คนอื่นเมื่อไม่พอใจตัวเองก็ เกิดความไม่พอใจคนอื่นตามมา แล้วทุกวันนี้คนจำนวนมากเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองนี่ไม่มีคุณค่า เอาคุณค่าของตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่น เอาคุณค่าของตัวเองไปฝากไว้กับสายตาของคนอื่น เพราะฉะนั้นก็อาจจะพยายามแต่งตัวให้ดีๆเอาของแพงๆมาสวมใส่ พยายามไปซื้อวัตถุเทคโนโลยีมาเพื่อทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในสายตาของคนอื่น คือแคร์คนอื่นเอาสุขหรือทุกข์ของตัวเองไปฝากกับคนอื่น แต่ไม่ได้ตระหนักเลยว่าตัวเองก็มีคุณค่า คนเราแต่ละคนนี่ก็เหมือนกับพระอาทิตย์นะคือมีแสงในตัวเอง มีแสงในตัวเองก็คือมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าเมฆจะมาบังหรืออะไรมาบดบังนะหรือโลกมาบังก็ตามมันก็ยังสว่างไสว แต่พอเรา ไม่เข้าใจตัวเอง เราก็เลยทำตัวเหมือนกับเป็นพระจันทร์นะคือว่า ต้องอาศัยแสงสว่างของคนอื่น จะสว่างได้ก็ต่อเมื่อมีสื่ออื่นมาส่องแสงให้ จะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อคนอื่นเขามองเราชื่นชมเรา ก็เลยเอากลายเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นตลอดเวลา และเมื่อเป็นเช่นนั้นถ้าคนอื่นเขาไม่ชื่นชมเราเราก็ทุกข์เวลาเขาว่าเราเราก็คิดว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาว่าเราเป็นหมาเราก็คิดว่าเราเป็นหมา ทั้งที่ไม่ว่าใครเขาจะว่าอะไรเราเราก็ยังเป็นของเราอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าใครเขาจะมองเราอย่างไรเราก็เป็นของเราอยู่อย่างนั้น ไม่ได้แปรเปลี่ยนไป มีเรื่องหนึ่งซึ่งเขา ก็มีคนเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า มีคนหนึ่งเนี่ยแกเป็นคนที่เจอไก่ไม่ได้ เจอไก่แล้วก็ จะต้องหนีไก่มากเลยเป็นพวกกลัวไก่ ทำไมถึงกลัวไก่เพราะว่าแกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นข้าวโพด เป็นฝักข้าวโพด ไก่นี่มันชอบกินข้าวโพด เพราะฉะนั้นเวลาเห็นไก่ทีไรก็จะต้องหนีไก่ว่ากลัวไก่มาจิกตี จนก็ต้องเข้าโรงพยาบาล หมอก็พยายามที่จะบำบัดรักษาเขา ก็บอกเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ใช่เป็นไก่ ก็มีวิธีการทำหลายอย่าง รวมทั้งการที่ไปให้เขาพูดย้ำกับตัวเองด้วยให้เขาไปอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่1 เดือนให้เขาพยายามย้ำกับตัวเอง มองตัวเองที่กระจกแล้วก็เขียนข้อความว่าฉันเป็นคนฉันไม่ใช่ข้าวโพด ฉันเป็นคนฉันไม่ใช่ข้าวโพด เขียนอย่างนี้ซ้ำๆกันวันละ100 เที่ยว แล้วก็พูดกับตัวเองด้วยว่าฉันเป็นคนฉันไม่ใช่ข้าวโพด1 เดือนผ่านไปเขาก็รู้สึกว่า หมอก็รู้สึกว่า เขานี่อาการก็ดีขึ้นแล้วพอถามว่าเขาเป็นใครเขาบอกเขาเป็นคนเขาไม่ใช่ข้าวโพด หมอก็รู้สึกว่าเขาคงออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ก็เลยบอกให้เขาไปรับยาอีกตึกหนึ่ง ไปรับยาบำรุงสมอง ก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดินนะข้ามตึกไป ระหว่างนั้นก็เพลินผ่านสนามของโรงพยาบาลก็มีไก่มาไปอยู่ 2-3 ตัวกำลังจิก กินหนอนอยู่ บอกว่าเจอไก่นี่ก็เลยวิ่งรีบวิ่งหนีตกตะลึงตะลีตะลานเลย พยาบาลที่ไปด้วยก็เลยถามว่ากลัวไก่ทำไมคุณเป็นคน คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอคุณเป็นคน คนไข้นั้นก็บอกว่าผมรู้ผมเป็นคนแต่ผมจะแน่ใจได้ไงว่าไก่มันก็รู้ด้วย คือเขารู้สึกว่าเขายังไม่ปลอดภัยถ้าไก่นี่ยังคิดว่าเขาเป็นฝักข้าวโพด แต่คนเราถ้าคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์จริงๆเนี่ยมันไม่แคร์หรอกว่าไก่จะมองเขายังไงเพราะก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นมนุษย์ ก็มีแต่คนที่ยังไม่ค่อยแน่ใจตัวเองว่าเป็นมนุษย์ ก็จะต้องแคร์ความรู้สึกหรือสายตาของไก่ คนจำนวนไม่น้อยก็เป็นอย่างนี้นะก็คือแคร์ความรู้สึกของคนอื่น เอาความรู้สึกเอาคำพูดของคนอื่นนี่มาเป็นเครื่องวัดค่าของตัวเอง เพราะว่าเราเป็นหมาเราก็เลยเป็นหมาไปด้วยเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นคนหรือเปล่า เราคิดว่าคำพูดของเขาจะทำให้เราเป็นหมาไปด้วย ก็ว่าเราเป็นสัตว์เลื้อยคลานเราก็ไปคิดว่าเราจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานด้วยเราก็เลยโกรธเขา ฉะนั้นเราต้องพยายามนะพยายามกลับมาทำความรู้จักตัวเองให้มากๆด้วยการมาดูตนอยู่เสมอ การที่มาดูตนได้นี่ก็ไม่มีอะไรที่ดีกว่าการที่มีสติ เพราะสติก็ทำให้เรารู้กายรู้ใจคือรู้ตัวเองนั่นเอง รู้ทันความคิดนึกแล้วก็รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน การปฏิบัติที่นี่ก็ทำง่ายๆก็คือให้มา รู้กายที่เคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก เวลาเดินจงกรมสร้างจังหวะนะก็ให้รู้ ที่แรกก็เอากายเป็นฐานก่อนก็คือว่าให้รู้กายก่อน รู้กายนี่ไม่ใช่ไปเพ่งเอานะ ไม่ใช่ไปเพ่งเอาถ้าไปเพ่งเอาแล้วเนี่ยมันจะรู้เฉพาะจุดเฉพาะส่วนมันจะไม่รู้สึกทั้งหมด ให้เราไม่ต้องคิดนะให้เป็นความรู้สึกกับการเดินกับการเคลื่อนไหวกับการสร้างจังหวะ ใหม่ๆมันก็ทำใจไม่ถูกนะก็คิดว่ามันต้องเพ่ง ถ้าไม่เพ่งก็ฟุ้ง แต่การ ทำความรู้สึกตัวเนี่ยมันอยู่ตรงกลางๆระหว่างเพ่งกับฟุ้ง ถ้าเรารู้สึกว่าเราเพ่งไปเราก็ลองปล่อยสักหน่อยปล่อยออกมาหน่อย ปล่อยให้มันคลายลงมาหน่อยแล้วจะได้จุดที่เป็นกลางๆไอ้จุดนั้นแหละคือจุดที่เป็นความรู้สึกตัวคือว่าเวลาเดินก็รู้สึก เวลาสร้างจังหวะก็รู้สึกเป็นความรู้สึกเบาๆไม่ชัดเหมือนกับว่ามีความรู้สึกเป็นแบ็กกราวด์ ถ้ามันชัดมันเด่นนั่นแสดงว่าเพ่งแล้ว แล้วระหว่างที่เราทำเนี่ยมันก็จะไม่ใช่รู้สึกตัวบ่อยนะมันก็จะเผลอคิดไปเผลอคิดไปแล้วก็ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่กลับมา ไอ้ตรงนั้นแหละคือวิธีการที่ทำให้สตินี้ไว สติไวคือทำให้สตินี้ระลึกได้อยู่บ่อยๆ มันเหมือนกับเราท่องอักขยานตอนเด็กๆอ่ะ ถ้าเราท่องอักขยานจำได้อักขยานยาวๆเนี่ยเราก็ต้องท่องบ่อยๆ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 ทำซ้ำซากจนจำได้ นึกปุ๊บก็ออกมาปั๊บเลยการปฏิบัติเจริญสติก็เหมือนกันก็คือการพยายามทำซ้ำๆและใหม่ๆมันก็จะหลงบ่อยๆแต่หลงบ่อยๆก็ดีนะเพราะว่า หลงครั้งหนึ่งมันก็จะตามมาด้วยการระลึกได้ ระลึกได้บ่อยๆก็ต้องหลงบ่อยๆเพราะว่าก่อนจะรู้มันต้องหลงก่อนก่อนจะจำได้มันต้องลืมก่อน มันชอบลืมบ่อยๆเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะคือว่ามันก็เปิดโอกาสให้จำได้บ่อยๆมากขึ้น เมื่อจำได้บ่อยๆมากขึ้นสติก็จะดีขึ้นดีขึ้นไวขึ้น คนเราก่อนจะฉลาดมันก็ต้องโง่ก่อนนะก่อนที่จะถูกก็ต้องผิดก่อน ถ้าไปกลัวผิดเลย มันก็ไม่มีทางที่จะถูกได้ คนที่กลัวว่าผิดเนี่ยจะไม่กล้าทำอะไรเลยแต่ว่าถ้าเราไม่กลัวผิดเราก็จะทำถูกได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะทำผิดได้น้อยลง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยบางทีคนกลัวว่าใจมันฟุ้งมากก็เลยไปเพ่งเพ่งเพ่งไปปักจิตไว้ที่ตรงส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย หรือไม่ก็เรียกหาคำบริกรรมเพื่อให้จิตเป็นไปเกาะยึดเอาไว้ ที่จริงคำบริกรรมก็มีประโยชน์นะถ้าหากว่าเรารู้สึกเบาๆกับคำบริกรรมนั้น แต่ถ้าไปเกาะไปยึดเอาไว้ มันก็จะกลายเป็นเพ่งได้แล้วเสร็จแล้วก็จะปวดหัวก็จะเครียดก็จะแน่นหน้าอกแล้วก็จะมีอะไรต่างๆตามมาแปลกๆเยอะ ตามลักษณะของแต่ละคน ให้เราทำด้วยความสบายๆหลวงพ่อเทียนนั้นก็เน้นอยู่เสมอว่าให้ทำเล่นๆนะแต่ทำจริงๆทำจริงๆอย่างหลังคือว่าทำไม่หยุดแม้จะไม่สร้างจังหวะไม่เดินจงกรมก็ทำก็คือว่า ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นทำแล้วก็ตามก็ให้ใจอยู่กับสิ่งนั้น อันนี้แหละก็เป็นการเจริญสติเพื่อเปลี่ยนความหลงให้เป็นความไม่หลงเปลี่ยนความลืม ให้เป็นความระลึกได้ ฉะนั้นเราจะไม่กลัวความหลงความลืมความฟุ้งซ่าน เพียงแต่เราไม่คล้อยตามมันระลึกได้เมื่อไหร่ก็กลับมาระลึกได้เมื่อไหร่กลับมา การระลึกได้บ่อยๆนั่นแหละคือสติ แล้วเมื่อระลึกได้บ่อยๆก็เท่ากับว่าสติกำลังทำงานมากขึ้น กล้ามเนื้อเมื่อใช้บ่อยๆมันก็จะมีกำลังสติเมื่อใช้บ่อยๆมันก็จะมีความว่องไวปราดเปรียว แต่มันจะเกิดขึ้นได้มันก็ต้องลืมก่อนลืมก่อนแล้วมันระลึกได้ หลงก่อนแล้วก็รู้สึกตัว คนคนหนึ่งถ้าวันทั้งวันนี้หลงแค่ครั้งเดียวนี่แสดงไม่ดีแล้วนะ มันต้องหลงหลายๆครั้ง ถ้าหลงครั้งเดียวแสดงว่าหลงยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย นะแต่ถ้าหลงหลายครั้งก็หมายความว่าหลงไปสัก5 ทีแล้วนึกขึ้นมาได้หลงไปสัก5 ทีแล้วก็รู้สึกตัวขึ้นมาได้ หลงหลายครั้ง ความรู้สึกตัวก็เกิดขึ้นหลายครั้ง ลืมตัวหลายครั้งความระลึกได้ก็เกิดขึ้นหลายครั้ง เมื่อความระลึกได้หรือความรู้สึกตัวเกิดขึ้นหลายๆครั้ง อันนั้นแหละก็คือ สติสัมปชัญญะที่กำลังพัฒนา